หนังสือเสียงชุดนวนิยายล่องไพร เล่มที่เก้าเทวรูปชาวอินคาตอนโรเบโตหาย กระแสลมที่พัดแรงและเสียงฟ้าร้องมาแต่ไกลปลุกให้ข้าพเจ้าตื่นขึ้นในสามชั่วโมงต่อมาปรากฏว่าทั้งแคมป์มืดสนิทเพราะไฟในกองมอดดับเหลือแต่ถ่านไฟแดงๆเพียงสองสามก้อนข้าพเจ้าได้ยินเสียงตาเกิ้ลบ่นพึมพำถึงการนอนที่ถูกรบกวนของแกและเสียงไมราเรียกหาไฟฉายด็อกเตอร์สมิธซัดไปที่โรเบโตแต่เจ้าคนนำทางลูกครึ่งไม่ซัดใครเพราะทันใดที่ตาเกิ้ลส่องไฟฉายของแกให้หล่อนนั่นเองไมราสมิธเปิดสวิตช์ส่องกลาดไปรอบๆแล้วก็ร้องขึ้นมาว่าโรเบโตหายไปไหนคงลงไปที่ลำธารหรือออกไปทำธุระข้างนอกกระมังด็อกเตอร์สมิธให้ความเห็นเปล่าเลยในห้างไอ้ตีนโตไปเสียแล้วตาเกิ้ลอุทานไมราไปเสียแล้วไปไหนซามอร์เกิลไปได้อย่างไรตาเกิ้ลใครจะบอกถูกคุณนายแต่ไม่ใช่ที่ท่าน้ำหรือตามพุ่มไม้แน่เพราะไอ้ตีนโตหายไปพร้อมกับย่ามพร้อมทั้งปืนโรเบร์โตหนีเราไม่ราร้องเป็นไปไม่ได้ทำไมเขาจะต้องหนีเมื่อแลเห็นปาหัวอยู่แค่นี้แล้วตาเกิ้ล ใครจะไปรู้คุณนายไอ้ตีนโตอาจจะไม่อยากเข้าไปที่นั่นมันอาจจะคิดถึงเมียแต่หนีนะไม่มีที่สงสัยด็อกเตอร์สมิธโอ้ my god โอ้ไมราความพยายามทั้งหลายแหล่ของเราจะล้มเหลวเมื่อแลเห็นชัยชนะอยู่แค่มือเอื้อมเท่านี้เองหรือไม่มีโรเบโตเราจะเข้าไปปาหัวได้อย่างไรตะเกิ้ลอ๋อถ้านายห้างหมายถึงยอดเขาลูกที่เราดูกันเมื่อกลางวันแล้วก็ไม่ต้องถึงไอ้ตีนโตตะเกิ้ลขอรับรองไมราซามอเกิลเป็นความจริงหรือนี่ข้าพเจ้าลองลงตะเกิลรับรองอย่างนั้นแล้วก็เชื่อแกได้ครับไมราผมเป็นห่วงอยู่แต่ว่าโรเบโตจะเป็นอะไรไปเท่านั้นตะเกิลอย่าลืมเราพูดกันเมื่อตอนเย็นนายไมราซามอเกิลพูดอะไรกับคุณซา ข้าพเจ้าหัวเราะ <laughs> แกว่าโรเบโตเจตนาพาเราหลงทางมาตลอดทั้งวันครับไมราไมราแต่เพื่ออะไรกันฉันไม่เข้าใจข้าพเจ้าผมก็เหมือนกันแปลไม่ออกบอกไม่ถูกว่าปรารถนาอะไรในการทำเช่นนั้นหรือการหนีไปในครั้งนี้ไมราขอให้ฉันคิดสักหน่อยคุณศักดิ์เพราะอะไรโรเบโตถึงไม่อยากไปกับเราเขากลัวที่จะเข้าไปในป่าหัวเปล่าเลยงั้นทำไมถึงหนีบางที บางทีฉันนึกได้แล้วทอมด็อกเตอร์สมิธอะไรกันไมราอาวาโมนะสิเธอจำได้หรือเปล่าเสียงของหล่อนเต็มไปด้วยความตื่นเต้นด็อกเตอร์สมิธแต่อาวาโมมาเกี่ยวข้องอะไรกับการหนีของเขาไมราโรเบร์โตยอมเป็นคนนำทางมากับเราแต่แรกก็เพราะเขาต้องการทองจากนครนั้นเมื่อเขาให้คำมั่นสัญญากับอาวาโมว่าจะไม่แตะต้องมันเมื่อเข้าไปปาหัวโรเบร์โตรู้ดีว่าเขาจะไม่มีโอกาสได้มันติดตัวกลับจนกรัมเดียวถ้าไปกับเราเพราะฉะนั้นเขาถึงได้หนีไปแต่ลำพังข้าพเจ้าแต่เพียงโรเบร์โตคนเดียวเขาจะมีกำลังขนมันไปได้สักแค่ไหนหนก่อนเขาได้เทวรูปติดตัวไปองค์เดียวหนนี้อาจจะพากลับไม่ได้แม้แต่ชีวิตของตัวเองไม่ราถูกทีเดียวคุณศักดิ์อาวาโมทำนายไว้อย่างนั้นแต่ฉันสงสัยว่าโรเบร์โตจะไม่ทำการครั้งนี้แต่ลำพังคนเดียวข้าพเจ้า คุณหมายความว่าอะไรไมราไมราถอนใจ ฉันหมายความอย่างที่พูดนั่นแหละคุณศักดิ์ไม่มากกว่านั้นไม่น้อยกว่านั้นฉันสงสัยว่าโรเบร์โตจะมีโครงการอะไรของเขาอยู่เขารู้ว่าการเดินทางกลับระหว่างปาหัวถึงควิโตหรือลิมาเต็มไปด้วยอันตรายเพียงใดอย่างไรเสียเขาต้องมีคู่คิด แต่ใครครับไมราข้าพเจ้าคาดคั้นไมราอย่าเพิ่งให้ฉันบอกจนกว่าเราจะถึงปาหัว การหายตัวไปอย่างลึกลับของโรเบร์โตก่อให้เกิดความยุ่งยากใจแก่เราหลายประการทั้งที่เกี่ยวกับสวัสดิภาพของชีวิตของเขาและอีกทางหนึ่งก็เกี่ยวกับพฤติการซึ่งไม่มีใครคาดหมายได้ว่าอะไรบ้างจะเกิดขึ้นและอะไรบ้างกำลังจะรอคอยเราอยู่ข้างหน้าสำหรับทางไปปาหัวนั้นไม่เป็นปัญหาที่น่าวิตกหรือหนักใจอะไรเขาอีกหลายลูกและแม่น้ำอีกหลายสายและป่าอีกหลายป่าอาจจะขวางหน้าเราอยู่แต่แม้จะต้องใช้เวลาเป็นสัปดาห์หรือเดือนข้าพเจ้าก็มั่นใจจากความจัดเจนที่ผ่านมาแล้วแต่หนหลังว่าจะถึงได้และครั้งหนึ่งเมื่อถึงเขาลูกนั้นการเข้าสู่นครปาหัวก็คงจะสะดวกขึ้นและง่ายดายเข้าด้วยเหตุนี้เองทันใดที่รุ่งเช้าหลังจากเราปรึกษาหารือกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็เห็นชอบด้วยกับข้อเสนอของข้าพเจ้าให้เราตัดตรงจากจุดนั้นตรงเข้าสู่ลูกเขาที่นครปาหัวตั้งอยู่ซึ่งหมายถึงการเข้าสู่สันเขาสูงที่ตั้งขวางหน้าอยู่เหนือเมฆแทนที่จะอ้อมลงหุบลึกตอนล่างดังที่ดูเหมือนจะเป็นเจตนาเดิมของโรเบร์โตตลอดครึ่งวันนั้นล่วงไปได้ด้วยการบุกป่าซึ่งปราศจากร่องรอยว่าจะได้เคยมีผู้คนผ่านหรือด่านสัตว์เดินตรงเข้าสู่เชิงเขามันเป็นระยะการเดินทางที่เต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าและเชื่องช้าสิ้นดีแต่เราก็ไม่สามารถจะเลือกทางอื่นใดได้ จากเนินเขาชั้นล่าง เราชวนกันปีนป่ายโดยการอาศัยเกาะรากไม้และเถาวัลย์ขึ้นไปสู่เนินสูงตอนบน บนไปตามชายผาแคบๆเหมือนเดินอยู่บนยอดไม้จนกระทั่งตกบ่ายจึงไปออกไหล่เขาอีกตอนหนึ่งขณะนั้นเองตาเกิ้ลซึ่งอยู่หน้าก็ร้องขึ้นด้วยความตื่นเต้นว่าพบทางไปสวรรค์แล้วล่ะนาย เราต่างคนก็เร่งติดตามกะเหรี่ยงชราขึ้นไปทันใดที่อ้อมพ้นแง่หินซึ่งขวางหน้าอยู่นั่นเองทุกคนก็หยุดชะงักยืนตะลึงอยู่กับที่เมื่อแลเห็นทางเดินเส้นหนึ่งราบเรียบเหมือนลาดด้วยคอนกรีตซึ่งกร่อนไปด้วยกาลเวลาและดินฟ้าอากาศกว้างไม่ต่ำกว่าห้าเมตรและปกคลุมเขียวชอุ่มไปด้วยตะไคร่เป็นหย่อมๆคดเคี้ยวไปตามไหล่เขาระหว่างป่าไม้ที่ขึ้นเป็นทิวอยู่สองฟากทางกระทั่งหายลับไปจากสายตาตามโค้งของเนินเขาข้างหน้าดอกเตอร์สมิธอุทานออกมาด้วยเสียงซึ่งบอกความหลากใจถนนของชาวอินคาดูดูเถอะไมลาดูเถอะคุณสากไมราทำไมเธอถึงรู้ได้ทอมฉันรู้เพราะว่านี่แหละฝีมือของคนพวกนั้นซึ่งมีแต่เหล็กสกัดคนละอันค้อนคนละเล่มเป็นเครื่องมือของเขาสามีตอบแต่ทำไมถึงรู้ได้ครับคุณหมอว่าถนนสายนี้ตั้งต้นจากไหนไปสิ้นสุดลงที่ไหนข้าพเจ้าถามตามตาเกิ้ลมาทางนี้นายประเดี๋ยวเราก็คงจะได้รู้กันกะเหรี่ยงชราบอกแกออกวิ่งเหยานำพวกเราไปตามถนนสายนั้นผ่านไหล่เขาสูงสูงต่ำต่ำไป สามสี่ แห่งออกสู่ที่แจ้งและเข้าป่าทึบไปได้ราวครึ่งกิโลเมตรก็หยุดชะงักอยู่หน้ากองไฟซึ่งเห็นได้ว่าเพิ่งถูกพรากออกจากกันใหม่ๆและควันลอยกลุ่นอยู่พลางยกมือชี้ให้เราดูลูกธนูดอกหนึ่งซึ่งหักไขว้กันวางเอาไว้กลางถนนเสียงของแกเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นและประหลาดใจมีคนล่วงหน้าเราไปไม่ถึงอึดใจนายแต่ลูกศรนี่หมายความว่าอะไรฉันรู้ซามอร์กันไมราร้องขึ้นด้วยเสียงอันดัง นั่นเป็นสัญญาณของชาวอินเดียนในป่าแถบนี้เขาบอกให้เราถอยกลับไปถูกของเธอไมราด็อกเตอร์สมิธตอบแต่ถอยกลับอย่างไรได้ในเมื่อเห็นป่าหัวประตูชัยของเรารำไรอยู่นั่นแล้วเขายกมือชี้ให้เราดูยอดเขาสูงที่ปกคลุมไปด้วยเมฆซึ่งไหลลินไปมาอยู่ข้างหน้าณที่หนึ่งที่ใดในระหว่างบรรดายอดเขาที่สลับซับซ้อนกันอยู่นั้นเรารู้ว่านครปาหัวตั้งอยู่เพียงแต่จากมุมที่เรายืนและเมฆที่บดบังทำให้เรามองไม่เห็นอีกต่อไปไม่ว่ามันตั้งอยู่ตรงไหนจนกว่ากลางคืนจะมาถึงและแลเห็นแสงไฟหรือในเวลาวิหารสุริยเทพกระทบกับแสงแดดในเวลาเช้าที่ปลอดโปร่งเป็นประกายวาววับเท่านั้นไมรามองตามมือของสามีชี้อยู่นานครั้นแล้วก็ถอนใจ แต่เธอก็รู้ทอมว่าการล่วงล้ำเลยเขตลูกศรหักเข้าไปหมายถึงอะไรฉันรู้ไมราสามีพึมพำฉันรู้ว่ามันหมายถึงความตายอย่างไรเสียพวกชาวป่าเจ้าของลูกศรก็คงไม่ทำเครื่องหมายไว้ขู่เราเล่นๆไมรางั้นเราจะทำอย่างไรด็อกเตอร์สมิธ ในข้อนั้นขอให้เราใช้ชีวิตเก่าที่เราเคยใช้มาแล้วปรึกษากันว่าเสียงส่วนใหญ่จะเอายังไงไมราเธอรู้ว่าหลายหัวดีกว่าหัวเดียวไมราคุณคิดเห็นเป็นอย่างไรคะคุณศักดิ์ข้าพเจ้า ถ้าหากคุณแน่ใจว่าทางนี้เต็มไปด้วยอันตรายทำไมไม่ลองพยายามหาทางใหม่ครับไมรา ไมราทางไหนคะคุณศักดิ์เราพยายามตัดข้ามเทือกเขาเข้ามาทางนี้ก็เพราะเห็นว่ามันเป็นทางลัดและตรงดีแทนที่จะไปทางล่างตามหุบเขาที่ไกลกว่าและอาจจะหลงได้ง่ายเพราะผ่านไปในระหว่างป่าทึบมองไม่เห็นอะไรและไม่มีใครเคยผ่านตะเกิ้ลเอ่ยขึ้นว่างั้นไอ้ตีนโตเคยเข้าไปถึงป่าหัวได้ยังไงของมันไม่ราถ้าเรารู้ข้อนั้นจะต้องมาพยายามคลำหาทางอื่นกันอยู่ทำไมซามอร์เกิลข้าพเจ้างั้นผมก็คิดว่าเราน่าจะลองเดินตามถนนสายนี้ต่อไปไม่ราเพราะอะไรคุณศักดิ์ข้าพเจ้าถ้าหากมันเป็นถนนของชาวอินคาอย่างคุณหมอว่าอย่างไรเสียมันก็ต้องเชื่อมระหว่างเมืองของชาวอินคาด้วยกันคุณสังเกตเห็นไหมครับไมราว่าทิศที่ถนนนี้แล่นไปและชาวป่าพวกนั้นวางลูกศรห้ามไว้เป็นทิศทางที่นครปาหัวตั้งอยู่ดร.สมิธผมรู้ว่าความตายก็คอยเราอยู่ข้างหน้าตะเกิ้ลทิศหรือทางไหนบ้างในห้างที่เราเคยผ่านมาโดยไม่ต้องเผชิญหน้ากับความตายดร.สมิธไอ้คนนี้พูดถูกของมันท่านเห็นด้วยหรือคุณศักดิ์แล้วก็ท่านล่ะกัปตันยุทธนาข้าพเจ้าข้อนี้ผมคิดว่าถึงคุณเรืองก็คงคิดอย่างเดียวกันกับผมว่าในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะคุณหมอควรจะเป็นผู้วินิจฉัยตัดสินใจอย่างไรพวกเราเอาด้วยทั้งนั้นดร.สมิธการเป็นหัวหน้าคณะนักสำรวจกับหัวหน้าคณะผจญภัยไม่เหมือนกันคุณศักดิ์บอกผมหน่อยว่าหากท่านอยู่ในฐานะของผมจะทำอย่างไรข้าพเจ้าหัวเราะ <laughs> ผมจะเดินทางต่อไปไม่ว่าจะมีลูกศรหักวางไว้หรือไม่มีแทนที่จะถอยกลับดร.สมิธเพราะอะไรคุณศักดิ์ข้าพเจ้าเพราะภัยและอันตรายทั้งหลายมีความหมายให้เราหันหน้าสู้ไม่ใช่ถอยหนีคนเราไม่มีวันจะบรรลุความสำเร็จเลยด้วยวิธีนั้นดร.สมิธได้ฟังก็ถอนใจ ถูกของคุณทีเดียวคุณศักดิ์ท่านนี่ไม่ใช่แต่จะเป็นพรานและนักผจญภัยอย่างเดียวท่านควรจะเป็นนักสำรวจด้วยโคลัมบัสจะไม่มีโอกาสค้นพบทวีปอเมริกาสแตนเลย์ก็จะไม่มีหวังค้นด็อกเตอร์ลิฟวิงสโตนเจอถ้าขาดความกล้าในการเสี่ยงชีวิตเผชิญกับอันตรายและความตายไปเสียสักนิดเดียวต่อไปคุณศักดิ์ต่อไปชีวิตของพวกเรา อยู่ในมือของท่านข้าพเจ้ารู้ดีว่าในกรณีของเราขณะนั้นการทำเป็นการยากกว่าการพูดเพียงใดประการแรกเพราะเรากำลังอยู่ในภูมิประเทศที่แปลกซึ่งไม่มีใครเคยผ่านฉะนั้นจึงไม่มีโอกาสที่จะล่วงรู้ระแคะระคายได้ว่าศัตรูของเราผู้เป็นเจ้าของถิ่นจะซุ่มซ่อนคอยจ้องเอาชีวิตเราอยู่ที่ไหนประการต่อไปนอกจากจะได้เปรียบในเรื่องเลือกเวลาและสถานที่สำหรับจะลงมือทำการแล้วข้าพเจ้าไม่มีความสงสัยเลยเกี่ยวกับความได้เปรียบของชาวป่าพวกนั้นในเรื่องกำลังอีกด้วยตกลงอย่างเดียวที่เราจะหวังพึ่งได้ในเรื่องอนุภาพของอาวุธปืนซึ่งมีอำนาจจำกัดและความสันทัดจัดเจนของชีวิตป่าซึ่งเกือบไม่มีความหมายอะไรในเมื่อจะต้องเผชิญกับเจ้าถิ่นซึ่งเกิดกินอยู่อาศัยและเติบโตมาในป่านั้นราวกับว่ามันเป็นบ้านของเขาก็ว่าได้ อย่างไรก็ดีความหวังอีกประการหนึ่งอยู่ที่ว่า ถ้าชาวป่าพวกนั้นแสดงตัวออกมาให้เรามีเวลาได้เจรจากันและทันชี้แจงให้เขาทราบว่าเรามาในฐานะมิตรมิใช่ศัตรูหรือผู้รุกรานแต่อย่างใดบางโอกาสที่เราจะผ่านไปได้โดยสวัสดิภาพก็ยังมีอยู่โดยความคาดหมายถึงสถานการณ์ร้ายที่สุดคอยอยู่ข้างหน้าและหวังแต่ทางดีเข้าไว้เช่นนี้เองเราก็กัดฟันผ่านลูกศรหักซึ่งเป็นสัญญาณมรณะเข้าไปเกือบชั่วโมงเต็มๆเราผ่านเวลาบ่ายและถนนดึกดำบรรพ์สายนั้นไปอย่างแช่มช้า ตาหนึ่งจับอยู่กับพื้นถนนเพื่อสังเกตร่องรอยซึ่งมนุษย์พวกนั้นอาจจะทิ้งไว้อีกตาหนึ่งมองไปข้างหน้าสอดส่ายดูวี่แววและสัญญาณอันตรายจากป่าไม้และเชิงเขาที่เรากำลังจะผ่านไปแม้กระนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบสงัดปราศจากวี่แววใดๆจนกระทั่งหลายสิบกิโลเมตรต่อมาและถนนสายนั้นเลียบหน้าผาลาดดิ่งลงไปสู่หุบเขาข้างล่างกำลังที่พระอาทิตย์ลับทิวเขาและเงาสลัวสาดลงมาบนเส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่นั่นเองตาเกิลซึ่งเดินหน้าก็หยุดชะงักหันมาหาข้าพเจ้าด้วยตาเลิกลักตาเกิลได้กลิ่นคนนายแกกระซิบทำไมซามอเกิลจึงรู้ได้ว่าเป็นกลิ่นคนไม่ใช่กลิ่นอื่นไมราตั้งกระทูโธ่นะคุณนายถ้ารู้ว่ายายตาเกิลแต่ละคนมีกลิ่นต่างๆกันแล้วก็คุณนายจะไม่สงสัยเลยใกล้หรือไกลแล้วก็มาจากทางไหนตาเกิลข้าพเจ้าซักเหนือลมนายจากชายป่าทางซ้าย คงจะแถวป่าไม้นั่นมากกว่าทางไหนข้าพเจ้าแลเห็นป่าไม้ตอนนั้นมันอยู่ห่างออกจากเราไปข้างหน้าประมาณสอง ร้อยเก้าและดูทึบและเต็มไปด้วยเงาแม้แต่จะพยายามเพ่งสายตาพิจารณาดูสักเพียงใดก็ไม่สามารถจะสังเกตเห็นอะไรผิดปกตินอกจากกิ่งก้านของมันที่ถูกกระแสลมพัดไหวและแสงสว่างลำสุดท้ายของเพลากลางวันที่เหลืออยู่เลื่อนขึ้นไปสู่ยอดไม้และยอดเขาสูงขึ้นเป็นลำดับกำลังจับตาดูอยู่นั่นเองประกายแวบหนึ่งที่ปรากฏออกมาจากเงามืดสลัวของป่านั้นข้าพเจ้าได้ยินเสียงตาเกิ้ลร้องลั่นพร้อมๆกับเสียงวืดที่แหวกอากาศมาว่านอนลงนายทุกคนนอนลงข้าพเจ้าจำไม่ได้ว่าทิ้งตัวลงไปบนถนนในลักษณะและอาการอย่างไรรู้สึกแต่ว่าทันใดที่ร่างสัมผัสกับพื้นถนนนั่นเองเสียงวืดพร้อมด้วยลมเย็นวาบก็ผ่านศีรษะไปเกือบจะในเวลาเดียวกันกับปืนในมือของตาเกิลก็ลั่นขึ้นพร้อมกับเสียงร้องของแกว่า ยิงนายหมายที่ชายป่าเชิงเขานั่นเดี๋ยวก่อนซามโมเกิลขอให้ฉันได้พูดกับเขาไม่ราร้องห้าม จะพูดอะไรก็พูดเสียคุณนายช้าไปเดี๋ยวก็ไม่มีโอกาสได้พูดเท่านั้นเองกะเรียงชราว่าด็อกเตอร์สมิธบอกกับมันไมราบอกกับคนพวกนั้นว่าเรามาในฐานะมิตรไม่ใช่ศัตรูชั่วครู่หนึ่งเต็มเต็มไมราพยายามตะโกนเรียกเจ้าคนซึ่งซุ่มอยู่ณที่หนึ่งที่ใดในบริเวณป่าตอนนั้นเป็นภาษาพื้นเมืองต่างๆกัน แต่คำตอบอย่างเดียวที่เราได้รับก็คือความเงียบและเสียงลมพัดกิ่งไม้ไหวราวกับไม่มีชีวิตสัตว์หรือมนุษย์อยู่ในบริเวณนั้นเลยหล่อนพยายามอยู่นานจนกระทั่งทุกคนอ่อนใจและแสงสว่างของเพลากลางวันที่เหลืออยู่จางหายไปทุกทีตาเกิลซึ่งแอบโคนไม้ต้นหนึ่งจับตาเขม็งอยู่ที่บริเวณป่าตอนนั้นพึมพำว่า ป่วยการคุณนายไอ้พวกนั้นไม่ยอมเล่นกับเราไม่ราถอนใจฮ่างั้นจะทำยังไงกันต่อไปซามอเกิลตาเกิลเดินต่อไปจนกว่าจะจนกว่าเราจะพ้นบริเวณตอนนั้นก่อนที่มันจะทันค่ำหรือไม่งั้นก็พักแรมคืนกันเสียที่นี่จนกว่าจะรุ่งสว่างทั้งๆ ทที่รู้ว่าบริเวณป่าโดยรอบเต็มไปด้วยพวกนั้นงั้นหรือข้าพเจ้าถามแล้วนายจะให้ทำยังไง ฉันสมัครที่จะให้เดินทางต่อไปจนกว่าจะได้เผชิญหน้ากับมนุษย์พวกนั้นให้เป็นการเด็ดขาดไปดีกว่าไม่ราแต่เราคงไม่มีโอกาสเผชิญหน้ากับมันตรงๆแน่คุณศักดิ์มันคงจะซุ่มอยู่ตามป่าข้างทางที่เราจะผ่านไปอาศัยที่กำบังเหล่านั้นเด็ดชีวิตเราทีละคนจนกว่าจะหมดข้าพเจ้าถ้าเราไม่ยอมถอยหลังกลับก็เดินหน้าต่อไปดีกว่าจะอยู่เฉยๆกับที่และคอยวาระสุดท้ายอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานดอกเตอร์สมิธ ฉันเห็นด้วยกับคุณศักดิ์ไมราโอกาสของเราที่จะผ่านมนุษย์พวกนี้ไปได้อยู่ในความมืดของเวลากลางคืนเท่านั้นขืนผ่านไปในเวลากลางวันจะไม่ต่างอะไรกับเป้าให้มันลองฝีมือธนูหรือลูกดอกเล่นเท่านั้นเองไมราถอนใจ คุณเห็นเป็นอย่างนั้นฉันก็คิดว่าเราควรจะลองดูแต่ขอให้รออีกสักครู่จนกว่าเวลาจะมืดสนิท เพื่อป้องกันมิให้ถูกโจมตีหมู่ด้วยหาฝนของลูกธนูอย่างที่เราเคยโดนจากพวกมนุษย์ยักษ์ของมาซูบีมาแล้วเราตกลงกันว่าจะกระจายกำลังกันออกไปโดยเดินทางแถวเรียงหนึ่ง เว้นระยะห่างกันประมาณสิบห้าก้าวและในกรณีที่คนหนึ่งคนใดในจำพวกเราถูกทำร้ายให้คนอื่นๆที่อยู่ใกล้เร่งเข้าช่วยแก้ไขให้ทันท่วงทีนอกจากนั้นก็ตกลงกันในเรื่องสัญญาณที่จะใช้ในท่ามกลางความมืดซึ่งไม่รู้ว่าใครเป็นใครครั้นแล้วก็คอยอยู่อีกชั่วครู่ใหญ่ๆจนกระทั่งอากาศที่สลัวกลายเป็นมืดสนิทการเดินทางของเราจึงเริ่มต้น โดยมีตาเกิลออกหน้าเป็นคนนำแถวต่อมาข้าพเจ้าไมราและหมอสมิธโดยมีร้อยเอกเรืองยุทธนารังท้ายพยายามให้เงียบที่สุดเท่าที่จะเงียบได้เราผ่านบริเวณป่าตอนนั้นไปด้วยความรู้สึกอันเคร่งเครียดและใจเต้นเป็นตีกลอง แต่ไม่มีเหตุการณ์อันใดเกิดขึ้น พื้นถนนอันเรียบทำให้เป็นการสะดวกแก่การเดินคลำทางไปในท่ามกลางความมืดและควันหมอกซึ่งเริ่มไหลริน